กลางวันเป็นพยาบาล กลางคืนเป็นช่างแต่งหน้า เริ่มต้นปี หกเก้า จะรอดไหมไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ จากช่องพยาบาลอยากแต่งหน้างานแต่งหน้าครั้งแรกของปี
เป็น
สองห้าหกเก้า เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้แต่งหน้าให้น้องพยาบาล
ค่ะ น้องเคยทักมาบอกว่าอยากให้แต่งหน้าให้
พอมีโอกาสน้องก็เลยจ้างเราแต่งค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะที่น้องนึกถึง
จริงเราเคยแต่งหน้าให้น้องแล้วนะคะ
ตอนเรียนเกื้อการุณค่ะ
เหมือนตอนนั้นเราจะเพิ่งเริ่มฝึกแต่งหน้าเลยค่ะ เราก็มาเตรียมของรอน้องกันนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องก็โทรมาค่ะ
และ
บอกว่าถึงแล้วก็จะเป็นน้องพยาบาลเราเองนะคะ
นี่ น้องผิวแห้งมากค่ะเลยต้องมาร์กก่อนแต่ง โจทย์วันนี้น้องขอเป็นโทนส้มๆค่ะ
จะไม่ส้มจ๋านะคะ จะเป็นส้มอ่อนๆ เราแต่งตาไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาลงงานผิว ไม่ต้องรอให้มาร์กมันแห้งนะคะ
ค่ะ
ให้มันฉ่ำๆ แล้วก็ลงรองพื้นรองพื้นวันนี้ใช้ของ
ค่ะ
Dior เบอร์ เอ็น หนึ่ง นะคะ Dior มันจะให้เนื้อบางเบานะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลย
คอนซีลเลอร์ใช้ แม็ก นะคะ น้องไม่มีสิวนะคะ ก็เลยเน้นสร้างมิติให้ใบหน้าค่ะ บริเวณ T-zone เราก็จะไฮไลท์สีสว่างค่ะ ส่วนกรอบหน้านะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ใช้ลิปสีส้มนะคะ มาทาแก้มค่ะ เพราะบริเวณแก้มของน้องจะมีกระฝ้านิดนึง วิธีนี้จะทำให้กระจางลงค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำมาเกลี่ยแบบนี้ค่ะเอาไปแต่งดูนะคะ
เพื่อนๆลอง
พอลงแบบนี้มันทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นก็มาลงแป้งของ
แล้ว
Dior นะคะ เบอร์ เอ็น หนึ่ง เช่นกันแป้งนะคะ
พอลง
เราก็มาลง shading แบบฝุ่นต่อ การทำแบบนี้มันทำให้มีมิติมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะตอนเราลงเนื้อครีมแล้วลงแป้งทับอะค่ะ มันก็เหมือนหายไปหมดเลย งานตาวันนี้นะคะ จริงๆเราลงสีน้ำตาลไปแล้วก็จะมาเขียนตาให้ดูกลมโตค่ะ
เรา
ใช้ palette สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทำ dolly eye ค่ะ เก็บ dolly eye ให้ดูเนียนด้วย palette สีขาวๆนะคะ
หน้าฉ่ำด้วย Dior เบอร์ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
ใช้สีชมพูตัวนี้นะคะ เป็นไฮไลท์หน้าให้น้องค่ะจริงๆเราไฮไลท์เกือบทุกจุดเลย
ค่ะ
เราอยากให้หน้าน้องดูฉ่ำวาว
ค่ะ
เพราะน้องบอกว่าน้องอ่ะเป็นคนหน้าแห้งมาก
ค่ะ
เราก็ไม่ได้
เรา
fix ตายตัวนะคะ
ก็จะต้องแต่งหน้าให้ตรงกับเล็บที่น้องให้เป๊ะๆ
เอาจริงๆน้องสวยอยู่แล้วค่ะ แค่แต่งออกมาให้มันเหมาะกับน้อง ลงเป็นลิปเนื้อ matte นะคะ เป็นสีส้มๆก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้สีส้มที่เข้มขึ้นนะคะ ทาด้านในปากค่ะ ก็ลองดูนะคะว่าไล่ layer แบบนี้มันจะทำให้ออกมาสวยไหมจากนั้นเราก็ใช้
หลัง
gloss สีชมพูนะคะ ทับมาปัดมาสคาร่ากันค่ะ
ไป
อันนี้ทรงผมเรารวบครึ่งหัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยปอยหวานค่ะ มีปอยตะขาบด้านหน้าเล็กน้อยให้มันพอดูหวานหวาน แต่งเสร็จเราก็ให้น้องเช็คค่ะว่าชอบสีนี้ไหม น้องบอกว่าชอบมากเราก็ดีใจมากๆเลยค่ะ พอไปส่งน้องเสร็จนะคะ เราก็มาเก็บอุปกรณ์
แปรงแต่งหน้าเราก็จะล้างทุกครั้งหลังใช้กับลูกค้านะคะ
พอเสร็จนะคะ เราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเดิมค่ะ
เหมือน
อาชีพช่างแต่งหน้าจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอาชีพพยาบาล วันนี้คือวิ่งงานของเราก็ว่าได้ค่ะตอนเช้าเราไปทำงานก็จะมีตรวจงานอสสนะคะ
ค่ะ ตอนบ่ายก็ไปมหาลัยต่อนะคะ ยินดีกับพี่ไหมที่สอบจบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคิวของพี่นุ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหนึ่งวันกับพยาบาลอยากแต่งหน้าวันนี้ไม่เหนื่อยค่ะ
แต่
เพราะว่าได้เจอเพื่อนๆและก็ได้แต่งหน้าที่ตัวเองชอบ
เพื่อน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผลงานเรา
และอยากให้ไปแต่งหน้าให้
ทักมาสอบถามคิวกันได้นะคะ